วันก่อนคุณภูมิธรรมเวชเชยชัยบอกว่าได้ข้อสรุปแล้วจะแก้รัฐธรรมนูญต้องทําประชามติก่อน3ครั้งด้วยกัน3ครั้งคิดดูใช้ตังเท่าไหร่ครั้งแรกครั้งแรกถามคําถามเดียวค่ะยกเว้นหมวด1หมวด 2, 2> องเห็นว่าควรจะยกร่างรัฐมนูลใหม่หรือไม่บนเงื่อนไขไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองนะครั้งที่ส จะไปถามชาวบ้านว่าไอ้เรื่องสรอสรสภาร่างน้ํานูนกลุ่มคนที่จะเข้ามาทำหน้าที่ร่างน้านูนฉบับใหม่จะมาอย่างไรจะมาจากไหนทั้งที่3เอาร่างที่เสร็จเรียบร้อยไปถามกันอีกทีร่างออกมาอย่างนี้เอา,เอาไหม,ไมในบัดดในบัดนนบดลสวสมชายแสวงการก็เปิดการแสดงทันทีทกเถียงทางความคิดขึ้นมาทันทีตั้งคําถามว่าคุ้มไหมราคาที่ต้องจ่ายย่อเรื่องคุณสมชายแก,กก็บอกว่า ถ้าจะต้องทําประชามติ3ครั้งและถ้าจะต้องตั้งสสขึ้นมาทําหน้าที่ในการยกร่างใหม่มค่าใช้จ่ายในการในการนี้นะมันต้องใช้รวมกัน15,700ล้านเป็นค่าทําประชามติครั้งละ3 5 0 0 3ค,ครั้งใช้งบ1 5 0 0 0ล้านใช่ค่ะเลือกตั้งสสทั้งปร,ประเทศในกรณีที่สสมาจากการเลือกตั้ง5,000ล้านอีกหนึ่งครั้งก็5,000ค่ะเงินเดือนสสและค่าอื่น เป็นเวลา1ปี200ล้านเบ็ดเซ็จหนึล้านคุ้มไหมกับราคาที่ต้องจ่ายเราจะต่อสายไปที่คุณพาฤทธิว์วชลรศิลป์โฆษกพรรคเก้าไกลเราจะรับคำถามที่รับฝากจากประชาชนไปถามคุณไอติมน,นะครับว่า1 5ื่0หล้านมันคุ้มไหมสังคมควรมองเรื่องนี้อย่างไรไปกันที่คุณพาฤทธิว์วชลรศิลป์เลยนะคะสวัสดีค่ะคสวัตดีคะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณนัยคุณอมรรัตครับ จะตอบคําถามสวสมชายอย่างไรดี1.57ม้านล้านคุ้มไม่คุ้มมองอย่างไรครับก็ความจริงจุดยืนของพรรคเก้าไกลจะเริ่มต้นตรงน,น,นี้ก่อนนะครับ<ช>ว่าเพื<ช>่อทำความเข้าใจนะครับว่าพรรคเก้าไกลเราก็อาจจะเห็นตรงกับรัฐบาลนะครับว่าควรจะมีการจัดทารัฐมนบับใหม่ซึ่งแตกต่างมุมมองของคุณสมชายนะครับแต่เร<ช>าก<ช>็ามีจุดยืนที่แตกต่างจากรัฐบาลไปบ้างนะครับเพราะว่าเกี่ยวกับตัว คำถามประชามติที่ทางคณะกรรมการศึกษาของรัฐบาลเคาะออกมานะรบหรือว่าจุดยืนของพรรคที่มองว่าการจัดทำรัฐมนตรีใหม่เนมันควรจะถูกล่ลงโดยสอสรอที่มาจากการเลือกตั้ง100%ซึ่งเป็นจุดยืนที่ทางรัฐบาลนั้นยังไม่ได้ยืนยันว่าเห็นผลหรืเรล่านะครับดังนั้นเนี่ย ความเห็นมันเลยอาจจะแบ่งออกเป็นสามฝ่ายก็คือในฝ่ายของภ<ช>าคไกลในฝั่งของรัฐบาลแล้วก็ในฝั่งของคุณสมชายแล้วก็สบบังท่านคร<ช>ับถ้าจะตอบคำถามคุณสมชายก่อนนะครับว่า<ช>คําถามที่ตั้งมาว่ามันคุ้มค่าหรือไม่เนี่ยเวลาประเมินความคุ้มค่าเนี่ยก็อาจจะต้องประเมินสองด้านด้วยกัน<ช>ด้านที่หนึ่งคือประโยชน์ที่จะได้นะครับว่ามันมากน้อยแค่ไหนอีกด้านหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายที่จะตามมาครับในส่วนของประโยชน์ที่ได้เนี่ยทางภาคเก้าไกลก็มองว่า การจัดทำร่างรูปชอใหม่เนี่ยมันเป็นภารกิจที่สําคัญในการืูออนฟูประหาที่มาต่านะครับมีอาจจะมีสามเหตุผลประกอบด้วยกันเหตุผลที่หนึ่งเนี่ยคือเราเห็นว่าปัญหาของเรื่องหกสูเนี่ยมันเป็นปัญหาทั้งในส่วนของอที่มากระบวนการแล้วก็ในส่วนของเนื้อหาซึ่งมันทําให้การแก้ไขรายมาตราเพียงเดียวเนี่ยจจไม่เพียงพอในส่วนเนื้อหาเนี่ยเราเห็นว่ามัามนมีหลายม<ห>าตราที่มันเป็นปัญหาที่มันปัวพันกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบางมาตราที่อาจจะมีการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ ได้รับกลุ่มน้อยกว่าฉบับก่อนๆนะครับหรือว่ออาไม่ว่าจะเป็นหลายมาตราที่มีการออกแบบสถาบันทางการเมืองที่อาจจะยังไม่ได้มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยมากพอหรือว่ามีกลไกตรวจสอบถูกต้งที่ไม่เพียงพอนะครับไม่ว่าจะเป็นวุฒิสภาเองที่มาจากการแต่งตั้งเพรามอำนาจค่อนข้างสูงนะครับในการจะขัดขวางเจตนารมณ์ของประชาชนหรือไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐมนรลก็องค์กรอิสระที่อาจจะมีกระบวนการแต่งตั้งรับรองที่ประชาชนก็ตั้งคําถามถึงความเป็นกลาง นะครับดังนั้นเนี่ยพอเนื้อหามันมีปัญหาในหลายส่วนที่มันผัวพันกันเนี่ยจะแก้แค่รายมาตรลาเนี่ยมันอาจจะมีความท้าทายในเชิงเทคนิคทางกฎหมายว่ามันผัวพันกันหลายหมวดหลายมาตรในส่วนที่สองเนี่ยนอกเหนือจากปัญหาในส่วนของเนื้อหาแล้วเนี่ยอย่างที่กล่าวไว้คือร่างรูปหกศูนย์ก็มีปัญหาในส่วนของที่มากระบวนการด้วยถูกผิดเขี่ยโดยคนไม่กี่คนที่แต่งตั้งโดยคณะรัฐวารานะครับแล้วก็ผ่านประชามติปีห้าเก้าที่ก็เป็นประชามติที่ไม่ได้เสวีและเป็นธรรมตามมาตรฐานประชาธิปไตยสากลที่ไม่เห็นด้วย ต้องการจะไม่รับร่างก็ไม่สามารถรณรงได้อย่างเสรีมีหลายคนที่อกับกลุ่มดาเนินคดีนะครับดังนั้นเนี่ยเหตุผลสําคัญข้อที่หนึ่งก็คือว่าพอมันมีปัญหาเช่นนี้เนี่ยทั้งในส่วนของเนื้อหาที่ปัวพันการในส่วนของที่มากระบวนการเนี่ยมันเลยทําให้ทางออกเนี่ยการแก้ไขรายมาราเพียงเดียวเนี่ยไม่เพียงพอแต่มันต้องมีการจัดทำฉบับใหม่นะครับแต่ก็ต้องเป็นฉบับใหม่ที่มีทั้งที่มากระบวนการเนื้อหาที่มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยนะครับส่วนข้อที่สองเนี่ยถ้าพูดในเชิงยุทธศาสตร์นะครับ ก็ต้องบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยการแก้ไขรายมาตรเนี่ยมันเจออุปสรรคก็คือวุฒิสภานั่นเองนะครับถ้าเราไปค้นดูเนี่ยในสภาชุดที่แล้วนะครับมีการยื่นร่างแก้ไขรัฐมนูญไปทั้งหมดเนี่ย26ฉบับนะครับถ้าเราไปดูใน26ฉบับเนี่ยมีแค่ฉบับเดียวที่ผ่านไปได้ก็คือเรื่องของระบบเลือกตั้งแต่ความจริงแล้ว26ฉบับนะครับมี19ฉบับนะครับที่มีสสเห็นชอบเกิน2ในสามคุณง่ายๆคือ เกินสองในสาของตัวแทนประชาชนทั้งซีรัฐบาลฝ่ายค้านเนเห็นตรงกันว่าควรจะแก้ติดเก้าถึงยี่สิบหกฉบับแต่ว่ามันไปติดอุปสรรคว่ารัฐมนุษยหกศูนย์เขียนไว้ว่าจะแก้ได้เนี่ยต้องมีสวหนึ่งในสามเห็นชอบดังนั้นเนี่ยเราเลยเห็นว่าการแก้รายมาตราที่ผ่านมาเนี่ยมันไปติดอุปสรรคเรื่องของคะแนนเสียงของสวนะครับดังนั้นเนี่ยในเชิงยุทธศาสตร์ในการจับทามช็อตใหม่เนี่ยก็น่าจะมีความตรงไปตรงมากว่าส่วนประเด็นสุดท้ายที่จำเป็นต้องพูดจริงๆนะครับว่าผมคิดว่าคุณสมชัยก็อาจจะไม่สามารถพูดแทนสวทุกคนได้ ราะถ้าเราย้อนไปดูเดือนพฤศจิกาปี63นะครับมีการลงมติโดยรัฐสภาน,นะครับทั้งสอสอแล้วก็สอวอในวาระดึกเนี่ยที่พิจารณาร่างแกไ้ไขบรรทุนทั้งหมด7ร่างเนี่ยปรากฏว่า2ร่างนะครับเออ่1ร่างเสนอโดยพรรคเพื่อไทยอีก1ร่างเสนอโดยรัฐบาลณนะเวลานั้นนําโดยพรรคพลังประชารัฐานเนี่ยที่เกี่ยวกับกา,า,ารตั้งสอสรมาล้างร่างรัฐุนฉบับใหม่เนี่ยปรากฏว่าเห็นชอบกันเนี่ย88%แล้วก็79% นะครับ<ะ>ในสองร่างนี้เนี่ยในรัฐสภารวมถึงส่วนใหญ่ของสองวด้วย<ะ>แน่นอนคุสมชายจะเป็นคนที่ลงมติไม่เห็นชอบ<ะ>แต่ก็เป็นเสียงส่วนน้อยของสองว<ะ>ดังนั้นนต้องบอกว่าการจัดทําฉบับใหม่นี่มันเป็นสิ่งที่ทั้งสสและสวเนี่ยเคยลงมติเป็นชอบไปมาอย่างค่อนข้างท่่มท้ทนแล้วในรสัฐฐ<ะ>รสภฐฐาเมื่อปี2563นะครับดังนั้นผมย้ำว่าอันนี้คือประโยชน์ที่จะได้ทั้งในเชิงหลักการแล้วก็ในเชิงยุทธศาสตร์ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยก็เข้าใจดีนะครับว่า ในการจัดทําประชามติแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ตามมาครับผมคิดว่ามันก็มี2อย่างที่เราสามารถทําได้นะครับซึ่งค,ความจริงแล้วก็ต้องยอมรับว่าก็ก็เป็นทางบุญสภาเองที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับแนวทางแบบนี้อย่างที่หนึ่งเนี่ยคือเรื่องจํานวนประชามติควจริงพรคก้าวไกลเนี่ยเราพูดมาตลอดนะครับว่าในเชิงของกฎหมายเนี่ยหรือว่าความจําเป็นทางกฎหมายเนี่ยสองครั้งก็เพียงพอแล้วก็คือครั้งหนึ่งหลังจากที่ยื่นร่างแก้ไขร่างมนูนเรื่องมาตรา256เพื่อตั้งส,สรเข้าไปและเขาผ่านสามวาระเนี่ย ร่างม,มาู่มาตรา256 8, บล8มับนบังคับว่าต้องทำประชามตินะครับอันนั้นค,คือดีเรียกไม่ได้ส่วนอีกครั้งหนึ่งก็คือเมื่อสอสรยกรลางฉบับใหม่เนี่ยก็ต้องมีการจัดทำประชามติหลังจากนั้นเพื่อถามประชาชนว่าจะรับร่างหรือไม่ฉะนั้นเนี่ยรเรามองว่าสองครั้งเนี่ยเพียงพอแล้วเพราะว่าถูกบังคับโดยกฎหมายแล้วก็สอบท้องกับคำวิจัยสารมาู่ที่บอกว่าต้องทำหนึ่งครั้งก่อนมีสสรแล้วก็หนึ่งครั้งหลังแต่ที่ผ่านมาเนี่ยที่มันมีข้อถกเถียงว่าอาจจะต้องทำเพิ่่มขึึ้้้นนนาีคครรัังงงเป็ ก็เพราะว่าสมาชิกว <combined> right. yup. uh ุฒ oh. okay. uh ิสภาหลายท่านไปตีความคำวิสัยสามนูนอีกแบบหนึ่งไปบอกว่าต้องทําเพิ่มขึ้นใหม่ครั้งหนึ่งตอนแรกก่อนที่จะยื่นร่างแก้ไขรัฐมนูลเข้าสู่รัฐสภาเลยทาให้ในปี64เนี่ยทางสมาชิกวุฒิสภาบางส่วนก็เลยไม่ลงมติเห็นชอบในวาระที่ับร่างที่เกี่ยวกับสสดังนั้นเนี่ยเหตุผลที่ต้องทําประชามติเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็มาจากการที่ว่าเรากังวลว่าถ้าเรายืนยันทําเดิมว่าทำสองทางและยื่นร่างเข้าไปเนี่ยสมาชิกวุฒิสภาจะไม่ให้ผ่านดังนั้นเนี่ยการทาเพ บอกว่าต้องทำนะครับส่วนเหตุผลที่สองขึ้นต้นนะครับคืออีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถประหยัดงบประมาณได้เนี่ยคือการจัดประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งในระดับอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นพร้อมกับการเลือกตั้งระดับไหนก็แล้วแต่ใช่ไหมคะถ้ามีเลือกตั้งก็เอารวมไปเลยทีเดียวถ้าคุณนายคุณมรณะจำได้เนี่ยพัดก้าวไกลเคยเสนอไปเมื่อปลายปี65นะครับยื่นเป็นยัตติในสภาเลยให้จัดประชามติรอบแรกเนี่ยพร้อมกับการเลือกตั้งวันที่14พฤษภาคมปี66ไปเลยมันจะได้ประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดงบ S <S รากฏปก้าสภาผู้แทนถึงชอบอย่างเป็นเอกฉันนะ,ค,ะครับเดือนพฤศจิกา65แต่ไม่ผ่านเพราะว่าสวไม่ให้ผ่านนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะกังวลเรื่องงบประมาณเนี่ยผมจริงต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มกลุ่มคนบางส่วนไม่สามารถเนารวมสวทุกท่านได้นะครับแต่ว่ามันก็มาจากการตัดสินใจของสอวหลายท่านที่ทําให้ในเวลานี้รถแบบใน,ในการจัดคำร้องมูลสำหัเนี่ยมันมีบางขั้นตอนที่มันเพิ่มขึ้นมาหรือว่ามีงบประมาณบางส่วนที่อาจจะยังเป็นไปได้ไม่ดีนิดหน่อยแต่ว่า ปลปูกลูกคูณหายแล้วาาทางเราก็ต้องยืนยันค,ครับว่ามันเป็นภารกิจสําคัญในการฟื้นฟูประชาธิปไตยดังนั้นมันก็มีความคุ้มค่าเียงแต่ว่ามันมีงบประมาณส่วนไหนที่สามารถไปหยับได้บ้างอันนี้นเราก็ยืนยันคุยคุยมันก็เป็นรายละเอยียดที่ต้องมานั่งดูกันแต่ถามคุณไตินิดหนึ่งถ้าจะแก้รัฐมนูญเป็นรายมาตราต้องทําประชามติมากมายไก่กองขนาดนี้ไหมครับคือถ้าเป็นแก้รายมาตรานะครับมันก็ขึ้นอยู่ว่าไปแก้ส่วนไหนนะครับทางรัฐมนเนกำหนดมาตรา256กำหนดไว้ว่า ถ้าแก้บางอย่างก็ไม่ต้องทําประชามติถ้าแก้บางอย่างก็ต้องทานะครับสิ่งที่ถ้าจะแก้เราต้องทำเนี่ยก็มีสองส่วนนะครับเช่นถ้าไปแก้ในหมวดหนึ่งหมวดสองอันเนี้ยต้องมีการทําประชามติหลังจากผ่านสามวาระของรัฐสภาถ้าไปแก้เกี่ยวกับกระบวนการแก้ไขรัฐมนูญเช่นไปแก้เรื่องของมาตรา256หรือไปแก้เรื่องการให้มีสัตเนี่ยอันเนี้ยก็ต้องมีการทําประชามติหรือว่าถ้าเป็นการแก้ที่ไปกระทบต่อคุณสมบัติผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง หรือไปกระทบต่ออำนาจหน้าที่ของสานักนูและองค์กรอิสระอันนี้ก็ต้องมีการทําประชามติเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยการแก้รายมาตราก็ใช่ว่าจะไม่นาไปสู่การทําประชามติเ,เลยแต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าในเมื่อมันมีปัญหารายใหญที่มันกลัวพันกันนะครับและความจริงอันนี้ไม่ได้เป็นแค่จุดยืนของก้าไกลแต่สภาจะมีการตั้งคณะกรรมการวิสามันขึ้นมาศึกษาแต่เดือดมีรายงานหกร้อยหน้าช่วงปีหกสามหกสี่ว่าแต่ละมาตรามีปัญหาอะไรบ้างเนี่ยแล้วก็เสียงส่วนใหญ่ก็สรุปร่วมกันว่าจําเป็นต้องมีการจัดทําฉบับใหม่ครับ ถ้าเช่นนั้นนะคุณไอเต็มเราจะกินข้าวทีละคำเราแก้รายมตตาก็ได้เริ่มจากอะไรที่มันซีเรียสซีเรียสสักนิดหนึ่งก่อนอะไรที่มันเป็นปัญหาเฉพาะหน้าที่จะต้องไปแตะมันก่อนแล,<ม>แ,ลแล้วเขาค่อยๆไล่กันไปเรื่อยๆเพื่อเร่งกับขั้นตอน<ม>กระบวนการที่ต้องใช้เงินท<ม>ุนมากมายมหาศาลมันจะดีกว่าไหมประหยัดงบด้วยมันจะประหยัดกว่าไหมมันจะดีกว่าไหมมันจะง่ายกว่าไหมเห็นยังไงคะอะาจครับคอ ผมคิดว่าอาจจะไม่ใช้คําว่ากินข้าวทีละคำแต่ว่าทางก้าวไกลมองถึงกระบวนการคู่ขนาดในมุมหนึ่งเดี๋ยวเขายืนยันว่าก็ต้องมีการจัดทําสบับใหม่ดังนั้นอั้นก็ต้องเดินเดินหน้าต่อไปแต่ระหว่างทางเนี่ยอะไรที่มันเป็นปัญหาเบ้งดวดเนี่ยก็จะต้องพยายามแก้ไขรมาตรการไปก่อนเราเห็นว่าที่ผ่านมาก้าวไกลก็ยึดคตินี้มาโดยตลอดนะครับอย่างเช่นการพยายามยกเลิกมาตรการ272ที่ให้อำนาจสวบเลอกนายกแต่ว่าโอเคนะเวลานี้มันก็ใกล้ถึงหมดอายุแล้วนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขเรื่องของอำนาจวุฒิสภา แก้ไขเรื่องที่มาของสาร,รมนุษและองค์กรอิสระเป็นต้นอันนี้ก็เป็นการแก้ไขรายมาตราที่ที่ภาครั่วมีการยกร่างอยู่นะครับแล้วก็เตรียมที่จะยื่นนะครับเพื่อให้มันเดินหน้าไปคู่ขนานขอการจัดตั้งรัฐาใหม่แต่ผมก็เชื่ออย่างนี้เลยครับคุณนายว่ามันก็จะไปเจอ,ออุปสรรคเหมือนเดิมเหมือนกับ26ท่านก่อนหน้านี้ก็คือว่าพอเป็นการแก้ไขรายมาตราเนี่ยมันถึงแม้ว่าสภาผู้แทนจะเห็นชอบอย่างท่วมท้นเนี่ย มันก็จะไปติดว่าหน <Okay. S 2> ึ่งในสามของสงวเห็นด้วยหรือไม่และที่ผ่านมาเนี่ยหลายครั้งเวลายื่นแก้รายมาตราเนี่ยในช่วงปีหกสามหกสี่เนี่ยสิ่งที่เป็นเหตุผลที่สมาชิกวุฒิสภาบ,บอกว่าไม่ให้ผ่านบางครั้งนะครับ,รบก็เป็นการบอกว่าจะมีการร่างฉบับใหม่อยู่แล้วจะมาแก้รายมาตราไมนะครับดัง <Okay. S 2> นั้นเนี่ยมันก็ผมถึงบอกว่าการจัดทําฉบับใหม่เนี่ยความจริงมันเคยได้รับเสียง 88%กับ79%นะครับจากสมาชิกรัฐสภาทั้งสสและสวมาแล้วก็เลยคิดว่าเป็นเป้าหมายที่เราควรจะยึดถือร่วมกันครับเมื่อสัครู่คุณไอทีบอกว่าจะดําเนินการแบบคู่ขนานขนาดที่ผลักดันเรื่องแก้ทั้งร่างก็จะทยอยเสนอแก้เป็นรายมาตราที่มันเป็นประเด็นเฉพาะหน้ากันไปก่อนแล้วก็จะทําคู่ขนานกันไปใช่ไหมครับครับคู่ขนานกันนะครับเยีากว่าตอนนี้แน่นอนโฟกัสมันอาจจะไปอยู่ในส่วนของ เรื่องของการจัดทาฉบับใหม่นะครับเพราะว่าทางคณะกรรมการศึกษาก็เพิ่งเคาะคําถามประชามติรอบแรกออกมาซึ่งทางพรคก้าวไกลก็มองว่าเป็นคําถามที่น่ากังวลและก็เป็นคําถามที่มันอาจจะไปกระทบต่อความเป็นไปได้ในการจัดทําฉบับใหม่นะครับเพราะเรามองว่าคำถามประชามติรอบแรกนะครับคุณนยมันควรจะเป็นคําถามที่เปิดกว้างนะครับพูดง่ายๆคือเพื่อให้คนที่เห็นตรงกันในภาพรวมเมื่อคนมีการจัดทำฉบับใหม่เนี่ยแม้จะเห็นต่างกันในรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอำนาจสส ที่มาของสทรก็ดีนะสามารถมาโหวตเห็นร่วมกันได้นะครับเพื่อให้ประชาชนมีโอกาสที่จะผ่านแต่ว่าคําถามที่คณะกรรมการเข้าออกมาเนี่ยเป็นคําถามที่เขียนไว้แคบแล้วก็มีเงื่อนไขเพิ่มเติมเข้าไปเรื่องการล็อกเนื้อหาบทหนึ่งบทสองมเลยเกิดคําถาม,ม,มหรือว่าข้อกอังวลขึ้นมาว่าสมมติประชาชนคนหนึ่งมีจุดยืนว่าอยากเห็นการจัดทําฉบับใหม,ม่แต่ว่าไม่เห็นด้วยกับเงื่อนไขในการล็อกเนื้อหาบทหนึ<ม>่งบทสองเนี่ยเขาควรจะโหวตองไร เขาโหวตไม่เห็นด้วยเพราะเขาไม่เห็นด้วยกับเงื่อนไขเนี่ยกลายเป็นว่าคะแนนเสียงเขาก็ไปรวมกับคนที่ไม่อยากให้การจัดํำฉบับใหม่เลยแต่ถ้าเขาโหวตเห็นด้วยเขาก็รู้สึกว่าเขาถูกมัดมือชกให้ต้องรับเงื่อนไขในการล็อกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยดังนั้นตอนนี้สิ่งที่เร่งด่วนที่สุดเนี่ยคือการเรียกร้องให้กับให้ทางนายกเศรษฐาและก็คอรมอเนี่ยมีการทบทวนตัวคำถามประชามติที่ถูกถามที่ถูกเสนอโดยคณะกรรมการขึ้นมาเพราะว่า ผมเห็นด้วยนะครับว่าเป้าหมายควรเป็นการจัดทาฉบับใหม่แล้วก็มันมีค่าใช้จ่ายท,ที่ที่ตามมาดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะทําให้กระบวนการเนี่ยมันปราณีตที่สุดนะครับกระบวนการมันสามารถแก้ไขปัญหาได้จริงนะครับถ้าเราได้ฉบ,บไปใช้งบมาไปไปไป,ไปส่วนหนึ่งและได้ฉบับใหม่ที่ไม่ได้มีความชอบธรร,รมทาสประชาธปไตแต่ก็มีลักษณะหน้าตาที่เหมือนกหกสุดเลยเนี่ยอันนี้ก็คงเป็นกระบวนการที่ไม่คุ้มค่ามากนักดังนั้นเนี่ยตราบใดที่กระบวนการมันนาไปสู่รัฐมนตรีใหม่ที่มีความชอบธรรมทางประชาธิปไายเนี่ยผมคิดว่าคุ้มค่าดังนั้นเนี่ เรื่องการให้สัมปรมาในการเลือกตั้งสิ่งที่เข้าใจให้ความสำคัญเข้าใจทิศทางของเก้าไกรแล้วเขาเป็นว่าตอบคําถามสวสมชายและกราบขอบพระคุณมากครับคุณดิติมขอบพระคุณนะะคคขอบุณมากครับขอบคุณมากครับคุณดนัยคุณมาร์ลครับครับสวัสดีค่ะเก้าไกลนะคะคุณภริศค่ะโโอ้หตอบแบบตอบหมดเลยอ่ะเห็นทิศทางของเก้าไกรเวลาน้อยไงคุณภริศเขารู้เขารู้เวลาน้อยเขาก็ต้องทุกอย่างเลยที่อยากจะบอกสื่อสาร